ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดประจำวันที่แปดสิงหาคมก็ต้องบอกเลยว่ากลับตาลปัตรนะครับกับเรื่องราวอัปเดตล่าสุดที่สหรัฐอเมริกานั้นเลือกซบไทยพร้อมกับมอบเหรียญเกียรติยศให้กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยเราด้วยก็เป็นการประดับเกียรติในการส่งเสริมรบพิเศษระหว่างไทยเรากับสหรัฐรวมไปถึงล่าสุดครับต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้เขมรแตกอีกแล้วเพราะชาวเขมรหลายคนรวมถึงอินฟูและก็คนดังเนี่ยต่างรู้ความจริงครับออกมาโพสต์แบบเดียวกันว่าอย่าลืมทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนอย่าลืมชาติเขมรซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่รู้กันครับฝั่งของฮุนเซนฝั่งของเขมรนั้นรัฐบาลเนี่ยมีการปิดข่าวและก็ไม่พูดความจริงกับคนในประเทศของตัวเองซึ่งทำให้ฮุนเซนตอนนี้เนี่ยถูกโจมตีถูกเป็นเป้านิ่งนะครับเพราะว่าถูกเปิดโปงเป็นอย่างหนักและก็ยังจะมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับหลังการประชุม จี บี ซี ครับตอนนี้เขมรเรียกว่ายังไม่ตอบโต้ไทยเราเพราะเหมือนโดนมัดมือชกหลังจากวางแผนไม่ดีเองซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับก่อนหน้านี้ต้องบอกได้เลยว่าการปะทะกันตามแนวชายแดนตลอดทั้งห้าวันระหว่างไทยเรากับเขมรนั้นมีความดุเดือดและเติมกำลังกันอยู่ทุกระยะเลยนะครับก่อนที่จะมีการหยุดยิงและเข้าประชุม จี บี ซี ล่าสุดเนี่ยก็มีการได้ยุติข้อตกลงไปที่เรียบร้อยกับทั้งหมดสิบสามข้อซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสิบสามข้อนี้ถามว่าเราได้ประโยชน์เยอะไหมส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการพูดถึงเรื่องการหยุดยิงนะครับไม่ได้มีการพูดถึงการลาดตระเวนร่วมกันแต่อย่างใดหรือว่าจะแบ่งพื้นที่สัดส่วนกันยังไงแต่กองทัพของเราเนี่ยก็ยืนหยัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะยังอยู่ในสิบเอ็ดพื้นที่ต่อไปและก็จะตรึงกำลังตามแนวชายแดนไว้นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ช่องอันม้าและก็พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมรวมไปถึงปราสาทตาควายด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตัวปราสาทเนี่ยแต่ในเรื่องของฐานที่มั่นเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งอัปเดตออกมาล่าสุดครับทางกองทัพภาคที่สองนั้นได้มีการสรุปเหตุการณ์บริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาว่าตอนนี้สภาพรวมสถานการณ์นั้นปัจจุบันยังคงมีการตรึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในเขตอธิปไตยของไทยเราและก็ยังมีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยในหลายพื้นที่อยู่รวมไปถึงเราก็ยังมีการทำลายวัตถุระเบิดหรือว่าชุด อี โอ ดี นั้นตรวจสอบพื้นที่เฝ้าระวังนะครับหลังจากที่มีการประชุมเสร็จสรรพเนี่ยกัมพูชาหรือว่าเขมรก็น่าจะผ่อนปรนลงเยอะกับการเติมกำลังทั้งที่เขาเติมกำลังมาโอ้โหนับหมื่นนับแสนนายซึ่งทางกองทัพเองก็ออกมายืนยันว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ยังคงไม่มีปัญหายังคงเรียบร้อยดีมีเพียงแค่กลิ่นมีเพียงแค่บรรยากาศที่มันไม่ดีต่อทหารไทยเราตามแนวชายแดนเท่านั้นและล่าสุดนั้นสบทกครับก็มีการเปิดตัวบุ๋มปนัดดานั่งโฆษกจิตอาสาครับทำหน้าที่ตอบโต้พลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเองโอ้โหแบบนี้ก็ต้องสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันครับโฆษกของกลาโหมกัมพูชาอย่างมาลีมีการสร้างข่าวเท็จมีการบิดเบือนอยู่ตลอดเวลาและเหมือนฝั่งเราก็ตอบโต้แบบทันท่วงทีเหมือนกันต้องแบบนี้นะครับเราต้องตอบโต้อยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะมีสัญญามาแล้วว่าห้ามสร้างข่าวปลอมห้ามสร้างข่าวเท็จห้ามสร้างข่าวโจมตีกันแต่เราจะไปเชื่อใจเขมรได้ยังไงในตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า คนในเขมรหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายส่วนเนี่ยเริ่มที่จะรู้ความจริงมากขึ้นหลังจากที่เจรจา จี บี ซี ไปนะครับก็น่าจะตาสว่างหลายต่อหลายคนเลยนะแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับทางฝั่งไทยเราเนี่ยก็ออกมายืนยันว่ายังไม่ยอมรับนะกับกองกำลังอาเซียนต้องมีเพียงแค่ผู้สังเกตการชั่วคราวก่อนนะครับแล้วก็ผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนในไทยกับบทบาทสัญญาที่เราตกลงกันไว้สิบสามข้อส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับสหรัฐอเมริกาล่าสุดครับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นก็ได้รับมอบเหรียญเกียรติยศ Award of the ยู เอส เอ ส โซคอม จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับที่เป็นพลเอกไบอันพีเฟนตันผู้บัญชาการกองปฏิบัติการพิเศษสหรัฐอเมริกาซึ่งการที่มอบเหรียญให้กับไทยเราแบบนี้ก็เพื่อเป็นการยกย่องการอุทิศตนและผลงานอันโดดเด่นในการ support ภารกิจด้านปฏิบัติการรบพิเศษและก็เป็นการยกระดับขีดความสามารถรวมไปถึงส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยกับสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นรูปธรรมที่กองบัญชาการกองทัพไทยเราโดยมีทั้งเอกอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทยครับและก็นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองบัญชาการกองทัพไทยอีกหลายหน่วยงานที่เข้าร่วมเป็นสักขีพยานด้วยซึ่งหลังจากพิธีมอบเหรียญนี้ครับคณะผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยและก็สหรัฐเองก็ได้หารือร่วมกันอย่างไม่เป็นทางการนะเพื่อที่จะพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคงผ่านการฝึกระหว่างหน่วยปฏิบัติการรบพิเศษก็เรียกว่ามันเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในหน่วยรบพิเศษได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอย่างที่บอกในช็อตที่เราได้มีการยกย่องเชิดชูกับทหารที่เสียชีวิตในการปะทะกับเขมรตามแนวชายแดนล่าสุดนั้นก็มีหน่วยรบพิเศษของอเมริกาครับเข้ามาเคารพเข้ามาคารวะแบบขนลุกเลยนะครับที่เขาเองก็เหมือนเป็นพี่น้องเพราะมีการฝึกรบเนี่ยกันหลายสมรภูมิเลยรวมไปถึงยังมีการยกระดับขีดความสามารถในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในปัจจุบันด้วยซึ่งที่สำคัญหลักๆเนี่ยก็เป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันและก็ตอบโต้ภัยคุกคามจากระบบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนอย่างมีประสิทธิภาพแล้วทางผู้บัญชาการกองปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐนั้นยังได้กล่าวแสดงความเสียใจและก็สวัสดีต่อทหารกล้าแห่งกองทัพไทยทั้งทหารกล้าแห่งกองทัพไทยเรานะครับที่สละชีพสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยจากฝั่งของเขมรนี่ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันและก็การันตีว่าสหรัฐยังคงอยู่ข้างไทยเราแตกต่างกับเขมรครับที่ตอนนี้จีนก็ปฏิเสธญี่ปุ่นปฏิเสธเวียดนามเนี่ยไม่เอาเลยครับเวียดนามต้องการที่จะจับมือกับไทยถล่มเขมรให้ราบเป็นหน้ากลองเพราะว่าตอนนี้เวียดนามเนี่ยมาไทยสามรอบนะแล้วกลายเป็นว่าพอประชุม จี บี ซี เสร็จปั๊บเนี่ยเหมือนเวทีโลกจะเห็นความจริงใจจากไทยชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะเราจริงใจทุกอย่างเลยแล้วก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เราเสนอไปกับทั้งหมดสิบสามข้อเนี่ยฝั่งของเขมรรับทราบหมดเลยครับซึ่งก็เหมือนเป็นการตัดแขนตัดขานะเพราะทั้งอเมริกากับจีนเนี่ยเขาก็รับรู้ด้วยว่าเฮ้ยเขมรพอรับสัญญายุติลงนามกันอยู่ยิงแบบนี้ไปเนี่ยคุณต้องทำตามให้ได้ถ้าเกิดว่าคุณทำตามไม่ได้เนี่ยฉันจะไม่ support คุณฉันจะไม่หนุนคุณอีกแล้วนี่แหละครับมันก็คือเป็นสิ่งที่เขมรต้องยอมจำนนว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันล้มเหลวหมดเลยรวมไปถึงอีกสองข้อที่เขมรยังไม่ ยอมตกลงกับไทยเราก็เป็นเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและก็เป็นเรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งทั่วโลกเขาก็น่าจะรู้กันแต่ว่าเหตุผลที่เขาไม่รับเรื่องเกี่ยวกับการเก็บทุ่นระเบิดนั้นก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดรับไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการยอมรับแบบไกลๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนวางและก็ผิดละเมิดอนุสัญญาเจนีวาจริงๆก็ยิ่งจะทำให้ทั่วโลกเนี่ยเขาประนามกันยกใหญ่เลยว่าเอ้ยเป็นชาติที่ไม่มีสัจจะและก็ไม่น่าคบไม่น่าให้งบสนับสนุนอะไรเลยและก็ไม่น่าที่จะมีความสัมพันธ์ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขมรนั้นไม่ยอมรับแต่ว่าเท่าที่ผมรู้มานะครับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่เพราะเขมรยังไม่ได้มีการถอนทหารแต่อย่างใดถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะสูญเสียพื้นที่แล้วก็ขวัญกำลังใจลดลงแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้จากการใช้กำลังเป็นใช้เล่ห์กลและก็ครอบคลุมทุกมิติผ่านทั้งการทูตเอ่ยผ่านทั้งสงครามข่าวสงครามข้อมูลก็อย่างที่เห็นเลยครับมาลีเนี่ยก็ออกมาแถลงการหลอกประชาชนของตัวเองเยอะมากพร้อมกับบิดเบือนสังคมโลกด้วยพยายามสร้าง fake news วาดภาพตัวเองเนี่ยรักสันติภาพและก็บอกให้ไทยเป็นผู้ร้ายแต่สุดท้ายเราก็ยึดมั่นในความจริงนะครับทั่วโลกก็รู้กันทันทีโดยหนึ่งเรื่องราวครับที่ผมเพิ่งได้ข้อมูลมาแบบร้อนๆแบบหมาดๆเลยก็เป็นเกี่ยวกับฝั่งของเขมรที่ตอนนี้เรียกว่าแตกเลยก็ได้นะครับเพราะอินฟูคนดังหลายต่อหลายท่านของเขมรเองเริ่มที่จะรู้ความจริงแล้วก็มีการออกมาโพสต์ถึงทหารตามแนวชายแดนทหารแนวหน้าด้วยว่าทางฮุนเซนเนี่ยอย่าทอดทิ้งกองทัพอย่าทอดทิ้งทหารจนนักข่าวที่อยู่ฝั่งของฮุนเซนออกมาปฏิเสธแบบทันควันอ้อมๆว่าฉันยังไม่รู้ข่าวเลยนะแต่ทำไมอินฟูพวกนี้เนี่ยถึงได้รู้ข่าวก่อนฉันไปได้มีหลายโพสต์มากนะครับเหมือนตอนนี้ทางสื่อของเขมรเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำมาทุกอย่างสิ่งที่เขาพูดมาทุกอย่างว่าชนะในสงครามยึดได้ทุกอย่างเนี่ยและก็รักสันติภาพกลายเป็นว่าเฮ้ยเป็นคนของเขาเองที่เริ่มรู้ความจริงจากต่างชาติมากขึ้นซึ่งมีอยู่โพสต์หนึ่งนะครับก็บอกว่าชาวกัมพูชาทุกคนเนี่ยอย่าลืมธงชาติของเราแล้วก็อย่าลืมดินแดนของเรานะและอย่าลืมทหารที่สละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดของเราโพสต์กันแบบนี้เยอะมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะผมคิดว่าการเจรจาเนี่ยยังไงเขมรก็เจรจาเหมือนเดิมนะครับลาดตระเวนร่วมกันแต่ว่าไทยเราต้องไม่ยอมนะถ้าเกิดไทยเรายอมเนี่ยมันเป็นการรบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วพื้นที่หลายพื้นที่เนี่ยพอลาดตระเวนไปหนักเข้าหนักเข้ามันจะกลายเป็นเขมรได้ใจมากขึ้นไปอีกทั้งที่ก่อนหน้านี้เรายึดได้ทุกอย่างทุกจังหวะแต่สุดท้ายเขมรก็เคลมจนได้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่กระทบต่อความมั่นคงของฮุนเซนมากๆส่วนอีกเรื่องนึงครับก็ยังเป็นอินฟูของกัมพูชานะที่โพสต์ออกมาเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาแชร์บทความนี้ครับและก็ให้สาวไปถึงประชาคมระหว่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือกับทหารกัมพูชาทั้ง สิบแปด นายที่ไทยเราควบคุมตัวไว้อยู่ในตอนนี้ซึ่งรวมพ่อของอินฟูรายนี้ด้วยโดยพ่อของเขาเนี่ยบอกว่าเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ได้กระทำผิดและก็รับใช้ชาติแต่กลับถูกตัดสินจำคุกเข้าเรือนจำเนี่ยสี่ปีครับในข้อหา ฐานะเฉลยศึกสร้างความเสื่อมเสียให้กับกัมพูชาขณะที่ตัวของเขาเนี่ยยังอยู่ที่ไทยพร้อมกับมีการประณามรัฐบาลของฮุนเซนด้วยว่าโหดร้ายยิ่งกว่าศัตรูเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความจริงที่ถูกเปิดโปงเปิดเผยออกมากับฮุนเซนกับรัฐบาลของฮุนมาเนตโอ้โหกลายเป็นว่าเขารบเพื่อประเทศชาติสำหรับพ่อของอินฟูกัมพูชานี้นะครับแต่ถูกตัดสินจำคุกเนี่ยสี่ปีซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่เป็นแค่คนเดียวอาจจะเป็นทั้งหมดสิบแปดคนเลยก็ได้ถ้าเกิดกลับมาที่กัมพูชาปั๊บจะกลายเป็นว่าเข้าคุกทันทีงานนี้ก็บันเทิงกันอีกแล้วกับเขมรนะครับยิ่งปิดข่าวเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ประชาชนอยากรู้ความจริงมากขึ้นและผมก็ไปเห็นหลายต่อหลายอย่างของเขมรนะครับกับบุคคลที่มีโปรไฟล์ดีมากจบจากสหรัฐอเมริกาจบจากต่างประเทศแต่ว่าสุดท้ายมีการแชร์ fake news มีการบอกว่าปราสาทตาเมือนธมภูมะเขือเนี่ยเรายังยึดได้ถึงแม้ว่าจะโดนไทยเข้าตีก็ตามแต่สุดท้ายเรายังยึดได้โอ้โหอันนี้เนี่ยผมไปอ่านไปฟังไปดูมาแล้วเนี่ยดูไม่ไหวนะครับคือมัน fake แบบเหมือนปิดหูปิดตาแล้วทางรัฐบาลเขมรกัมพูชาเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องการยึดพื้นที่ได้เลยนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยครับที่อินฟูคนดังกัมพูชาหลายต่อหลายภาคส่วนนั้นเริ่มที่จะมาโพสต์ทวงถามรัฐบาลแล้วว่าเฮ้ยตกลงเรายึดได้มากแค่ไหนทหารของเราเสียชีวิตมากแค่ไหนแต่ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาเช่นเดียวกันงานนี้ก็เรียกว่ากรรมติดจรวดจริงๆครับซึ่งยังไงก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องเลยกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนเราจะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เพราะฮุนเซนเนี่ยเพิ่งรับมอบอำนาจจากกษัตริย์ของเขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพแบบเต็มตัวเต็มรูปแบบถือว่าไม่น่าจะมีการยุติลงโดยเร็วแต่ก็น่าจะมีเพลาลงบ้างและเล่นสงครามแบบอื่นแทนเราติดตามอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนด้วยกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย